ซื้อจาก Shopee ราคาประมาณ 200 กว่าบาท
200 กว่าบาทเอง
200 ถึง 300 กว่าบาท เขาเรียกว่ากระทะแขกเนาะกระทะแขกนะคะ ทุกคนค่ะ
ครับ
แล้วอีกตัวหนึ่งนะคะ ในการที่เราจะทำร้านโดนัทนะคะ ก็ต้องมีเครื่องตี เดี๋ยวนะ <laughs> อันใช้ไม้หลายตัว ได้ไหมคะ ก็จะมีเครื่องตีนะคะ ตัวนี้ก็ไม่แพงค่ะทุกคนค่ะ เราก็หาซื้อได้นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าหม้อนวดนะคะ
หม้อนวด
หม้อนวด มีแค่2อย่าง เห็นไหมคะ ทุกคนอันมั่นใจว่าถ้าใครแบบว่ามาดูคลิปนี้ยังไงทุกคนก็ลงทุนได้แน่นอน
ไอเครื่องนวดนี้สามารถซื้อได้ที่ไหนครับ
ซื้อสอบถามในเพจเราก็ได้ค่ะ หรือใน Shopee ก็ได้แล้วแต่ใช่
มีขาย
แต่ของเราเราก็สามารถแนะนำได้นะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าบาท
ใช่ 2,000 กว่ามีผ่อนด้วยนะ
มีผ่อนด้วยโอ้โหสุดยอดเลย
ใช่มีผ่อนด้วย 2,000 กว่าบาทมีผ่อนด้วย
มีผ่อนด้วย
และ พอเราเปิดร้านโดนัทใช่ไหมคะ
ครับ
สิ่งแรกที่เราต้องมีก็คืออุปกรณ์ใช่ไหมคะ เรารู้จักแล้วอุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
ต่อไปอุปกรณ์แล้ว เราก็ต้องมีวัตถุดิบเชฟตู่เอาวัตถุดิบมาหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
ที่เราใช้
ไม่เอาแป้งไง ต่อไปนะคะ สิ่งที่เราต้องมีนะคะ ก็ต้องเป็นวัตถุดิบใช่ไหมคะ มาเลย นี่เลยทุกคนค่ะ วัตถุดิบที่เราต้องใช้นะคะ แป้ง นี่ แป้งนะคะ เป็นเคล็ดลับเลยนะ ถ้าเรานะคะอยากจะทำให้โดนัทเรานุ่ม เราต้องใช้2ตัวนี้ผสมกันนะคะ
ครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่าแป้งขนมปัง เราจะใช้ของยี่ห้อเขาเรียกอะไรเนี่ย ยี่ห้ออะไรนะ
ตัวนี้หง
ยี่ห้อหงขาวนะคะ
ผงขาว
ทุกคนค่ะตัวนี้นะคะ
ครับ
สังเกตเลยว่าเป็นแป้งขนมปังแล้วก็เป็นห่อสีเขียวเห็นไหมคะ แล้วอีกตัวหนึ่งเป็นแป้งเค้กก็จะเป็นซองสีส้ม
ครับ ครับ
รวมกันแบบนี้
ครับ
จะทำให้โดนัทของเรานุ่มนะคะจำได้นะแคปหน้าจอนะ
ครับ
แล้วตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นนมผง
ครับ
นมผงตัวนี้นะคะ มันมีหลายยี่ห้อนะคะ แล้วแต่ว่าเราเองจะหายี่ห้ออะไรได้ แต่วันนี้ที่อันเอามาก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ แคปหน้าจอนะ และมีคนถามแน่นอนว่าครูอัน นมผงเนี่ยมันหาไม่ได้
ใช่
นมผงลูกได้ไหม ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้
ต้องเป็นหัวนมผง นมผงเบเกอรี่นะคะ ทุกคนค่ะยี่ห้อนี้นะ
อืม
และตัวต่อไปน้ำตาลเนี่ยนะคะ
ตอนใส่ขาว
น้ำตาลทรายขาวตัวนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้ก็ได้นะคะ แต่ขอให้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ
ครับ
แล้วต่อไป กลิ่นวานิลา ไปตามหาร้านยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะแต่ไปถามร้านเบเกอรี่ได้เลยค่ะว่าผงวานิลานะคะ
ครับ
ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ แล้วต่อไปเกลือ ทุกคนรู้ป่ะการทำเบเกอรี่เกลือสำคัญมากเลยนะสำหรับอันในการทำขนมอะค่ะ อันจะไม่ใช้เกลือไอโอดีนนะคะ มันไม่นัว มันไม่แซ่บ อันจะชอบใช้เกลือแบบ เกลือแกงอ่ะ เกลือแกงอ่ะมันจะมีความนัวในการทำขนมหรือทำอาหารนะคะ
อืม
ดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะคะ ให้หาเกลือในตลาดนะ ทุกคนโอเคนะ แล้วต่อไปเป็นยีสต์นี่ ตัวนี้เขาเรียกว่ายีสต์ผงยีสต์หวานนะคะ ให้ใช้ตัวนี้นะคะ ทำไมถึงใช้ยีสต์รู้ไหมในการทำขนมความฟูของขนมอะค่ะต้องใช้ยีสต์นะ ถ้าเราไม่ใช้ยีสต์ขนมของเราจะไม่ฟูนะคะ ในการทำขนมตัวนี้นะ โอเค
อืม
และตัวไป เนยขอเนยหน่อยเชฟ นี่ เนยทุกคนค่ะเราจะใช้เนยอาราวารี่นะคะ ตัวนี้นะคะ วันนี้ของเราจะใช้ของแวลูแต่ทุกคนสามารถใช้เนยอาราวารี่ได้หมดเลยนะทุกตัวเลยนะคะ เนยสดอาราวารี่นะคะ นี่ แล้วก็สุดท้ายไข่ไก่ อันจะใช้ไข่ไก่ในการทำเบเกอรี่นะคะ เบอร์1ทำไมถึงใช้เบอร์1รู้ไหมคะ ความเข้มข้นของไข่อะค่ะ มันจะทำให้ขนมของเราลงตัวพอดี ความเข้มข้นของไข่ขาว ความเข้มข้นของไข่แดงค่ะ มันจะทำให้ขนมของเรามีความอร่อยมากขึ้นนะคะ
อืมแล้วถ้าเราใช้ไข่เบอร์ที่ว่าต่ำกว่านี้นะ
มันความเข้มข้น
ครับ
ในการลงทุนเปิดร้าน แต่ถ้าใครทำเป็นแล้วสามารถเปิดร้านได้วันละ 5,000 ได้สบายเลยนะ
ขายได้วันละ 5,000
5,000 ใช่ เพราะว่าปกติทำเลธรรมดาธรรมดานะคะ 5,000 ได้สบายเลยนะ
ครับ
อันนี้นะคะสำหรับใครดูก็มาเริ่มต้นทำโดนัทไปพร้อมกันเลย
อ่าโอเคครับเดี๋ยว ถามหน่อย
โสมพี่ตูขอจดให้หน่อย อันดับแรกนะคะในการทำโดนัทนะคะ ทุกคนขาเราจะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะ3ส่วนก่อน3ส่วนพี่ตูเอาไปก่อน ส่วนของของแห้ง ส่วนของของแห้ง นี่ทุกคนในการทำโดนัทปกติแล้วนะคะ เราก็จะมีสูตรให้ใช่ไหมคะ
อืม
สูตรการทำโดนัทมีทั้งหมดแล้ว แต่สำหรับมือใหม่นะ ที่จะทำให้เราทำงานง่าย เราต้องแบ่งหมวดหมู่ออกเป็น3หมวด หมวดที่1เรียกว่าหมวดของของแห้ง หมวดที่1เรียกว่าหมวดของของแห้ง หมวดที่2เรียกว่าหมวดของของเหลว หมวดที่3เรียกว่าหมวดของเนย เห็นไหมคะ
นี่เนย
เนี่ยค่ะเนย เห็นไหมคะ หมวดของเนย หมวดของของเหลว หมวดของของแห้ง ของแห้งคืออะไร ของที่มันเป็นผงผง ของเหลวคืออะไร ของที่มันเป็นน้ำ แล้วก็ส่วนของเนย เห็นไหมคะ อุ้ยการทำโดนัทไม่ยากเลย ถ้าทุกคนนะ แบ่งสัดส่วนออกเป็นส่วนๆแบบนี้
ครับ
ทำไงคะ ขั้นตอนที่1เลย เทของแห้งลงไปในโถผสม อันนี้นะคะเขาเรียกว่า แป้งขนมปังนะคะแป้งขนมปัง
อืม
ส่วนผสมทุกคนไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวเราไปทิ้งไว้ในโพสต์ในคอมเมนต์ไว้ให้ทุกคนดูขั้นตอนการทำ1ใส่แป้งขนมปังลงไปแล้วก็ตามด้วยแป้งเค้ก
ครับ อ่า ครับ
ตามด้วยน้ำตาล ว้ายตามด้วยนมผง นมผงนะนมผง ตามด้วยเกลือ อันนี้กลิ่นผงวานิลา ตามด้วยยีสต์ ทุกคนอันเนี้ยอยากจะบอกนะเทคนิคและเคล็ดลับนะ ยีสต์กับน้ำตาล ต้องให้ใกล้กันเพราะยีสต์จะกินน้ำตาลเป็นอาหารมันจะทำให้ ขนมของเราฟูดีแต่ถ้ายีสต์ไปอยู่ใกล้เกลือมันจะตายดังนั้นยีสต์กับเกลือห้ามอยู่ใกล้กันเพราะไม่งั้นขนมของเรามันจะไม่มีชีวิตโอเคนะคะ แค่นี้เขาเรียกว่าส่วนของของแห้งพอเราได้แบบนี้เราเปิดเครื่องเลยค่ะทุกคนค่ะ อุ้ยพี่ตู่ตรงไหน อ่ะเสียบปลั๊กให้หน่อย ลองดูซิไฟเข้าไหม1 นาที ขั้นตอนที่1เทของแห้งลงไปทั้งหมดตีส่วนผสมเข้ากัน1 นาทีพอส่วนผสมเข้ากันเสร็จปุ๊บนะคะ1 นาทีนะทุกคนนะ1 นาทีนะ ดูด้วยตาเปล่าถ้าสมมุติว่ามันเข้ากันได้แล้วขั้นตอนที่2จำได้นะ ใส่ของเหลวลงไป ใส่ของเหลวลงไปใส่น้ำลงไป ใส่ไข่ไก่ลงไป ตรงนี้ทุกคนค่ะตีไปเรื่อยๆจนส่วนผสมจับตัวกันเป็นก้อนทิ้งไว้แบบนี้ประมาณเกือบ20 นาทีเนาะเชฟเนาะ ทิ้งแบบนี้ค่ะตีไปเรื่อยๆแบบนี้จนครบ20 นาที เราค่อยถึงมาใส่ลำดับที่3เห็นไหมคะฟังดูแบบนี้ง่ายไหมขั้นตอนที่1ใส่ของแห้งลงไปทั้งหมดตีต่อ1 นาทีแล้วหลังจากนั้นตามด้วยลำดับที่2ใส่ของเหลวลงไปน้ำไข่ตีต่อ20 นาทีจนเป็นก้อนแล้วค่อยใส่เนยเป็นลำดับที่3ง่ายไหมคะทุกคนคะ บอกเลยว่าถ้าใครต้มมาม่าเป็นคุณก็ตีโดนัทเป็นเพราะมันง่ายมากๆพอครบ20 นาทีเราค่อยมาดูกันนะคะว่า มันเป็นลักษณะไหนดีไหมคะโอเคไหม เราขึ้นรูปก่อนเลยสมมติมันลอยอ่ะมันจะไม่ได้ถ้าแบบเนี้ยมันจะไม่ได้เราเองค่ะมืออยู่ตรงนี้แล้วก็ แบบเนี้ยแล้วก็หมุนไป แต่สันมืออ่ะสันมือของเราค่ะต้องติดพื้นเป็นแบบเนี้ย มันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะเห็นไหมคะ
ถ้าสันมือไม่ติดพื้นมันจะไม่กลม
ใช่มันจะไม่กลมถ้าเราลอยแบบนี้ก็จะไม่ได้มันต้องกลมมันต้องสันมือมันต้องนวดไปด้วย
อืมครับผม
ตอนทำแรกๆอะทุกคนค่ะมันไม่ได้นะคะแต่ถ้าเราทำบ่อยๆอะค่ะมันจะได้ของมันเอง นี่ค่ะมันก็จะกลมเห็นไหม แล้วก็เรียงไว้ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็เรียงไปเรื่อยๆใช่ไหมอ่ะเราจะเจาะรูแล้วนะทีเนี้ย อ่ะเชฟเอาเจาะรูมา จะเจาะรูใช่ใช่ใช่ นี่ นี่ค่ะทุกคนค่ะ กลิ้งไปเรื่อยๆนะ รูเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็จะกลมๆแบบนี้เห็นไหมคะ แล้วเราค่อยมาวางไว้ ตัวนี้เขาเรียกว่าแป้งนวล แป้งนวลคือโรยแป้งให้มันแบบมีทำให้แป้งของเราอะค่ะ มันไม่แห้งนะคะ วางไว้ เพื่อที่จะให้โตแล้วค่อยไปทอดได้ โดนัทมันจะยังไม่ทอด ทอดยังไม่ได้ ถ้าโดนัทยังไม่โตนะคะทุกคนค่ะ
แป้งนวลนี่มันคือแป้งอะไรครับ
แป้งขนมปัง
อ๋อเป็นแป้งขนมปัง
ใช่ เวลาในภาษาเบเกอรี่ขนมอะค่ะ ถ้าเขาบอกว่าแป้งนวล เอาแป้งนวลโรย
ครับ
แสดงว่าเป็นแป้งที่เราใช้ ไม่ว่าจะเป็นแป้งเค้ก หรือว่าแป้งขนมปัง เขาก็จะเรียกว่าแป้งนวล ตอนสมัยที่อันทำขนมใหม่ๆ เขาบอกแป้งนวล เราก็ไปหาซื้อแป้งนวล <laughs> ปรากฏว่า อ๋อ มันไม่ใช่
กลัวจะมีคนเข้ามาถามนะแป้งนวลมันคืออะไรนะ
<laughs> ตอนอันทำขนมใหม่ๆ อันก็ไปหาซื้อ เขาบอกว่าทาแป้งนวล
ครับ
มันยี่ห้ออะไรอ่ะ แป้งนวล อ๋อ ไม่ใช่
ครับ
แป้งนวลคือแป้งขนมปัง หรือแป้งเค้กที่เราใช้นะคะ นี่
ทำแล้วดูเหมือนง่าย
ง่ายนะ <laughs> จริง ง่ายจริงๆ เดี๋ยวหลังจากที่เราถ่ายคลิปคนที่มาเรียนได้มาจับแป้งดีไหมคะ ดีเนาะ
ได้
ไหมคะ ในการทำโดนัทอะค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
มันมีขั้นตอนแต่มันแป๊บเดียวค่ะทุกคนค่ะ ตีเสร็จแล้วเอามาขึ้นรูปใช้ 30 กรัม แล้วก็กลิ้งกลมแล้วก็เจาะรู ทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง มันก็จะโตแบบนี้ หลังจากนั้นก็จะทอดได้แล้ว น้ำมันที่เราใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ
ดอกไม้นะ
หาซื้อง่าย แล้วก็ทำไมถึงใช้ยี่ห้อนี้รู้ไหมคะ มันจะทำให้เราไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันบ่อย แล้วในการทำของทอดอะค่ะ ตัวนี้คือโอเคมากๆเลยนะคะ หาซื้อได้ ในช็อป อันนี้ค่ะ ก็จะเป็น 35 บาท นี่
โอ้น่ากินมากครับ
โอ้ยพี่แตงมาไม่ได้ต้องกดลิงก์ด้วย
อ๋อเราต้องแทงเข้าไปในรู
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวรูมันปิด รูตัน
รูตัน
แต่เราแบบนี้เราไม่มาไม่ทันไง
อ๋อมีถังขยะด้วยเหรอ
นี่อ่ะ มีสังขยามาให้กวนด้วย แล้ววันนี้โดนัทมันต้องโตกว่านี้ด้วยนะ แต่วันนี้ก็แบบว่า
เข้าใจแล้วว่าทำไมโดนัทต้องมีรู
อืม
ถ้าไม่มีรูแสดงว่าไม่ใช่โดนัท
5 บาท
ใหญ่เบ้อเร่อเลยเนาะ
นะครับถ้าไม่มีรูมันก็จะเวียนวนแบบนี้ไม่ได้
ใช่
แย่วนๆอย่างนี้ไม่ได้ครับ ถ้ามีรู
อืม
เดี๋ยวนะ
มันวนแย่ๆไปได้
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องแล้วแต่ว่า
ในการ
ได้อัปเดตเลยเนี่ย
ในการทำร้านโดนัทนะทุกคนนะ ไอใช้คนสองคนก็ทำได้แล้วนะ เพราะว่าไอ้น้องแจนคนเนี้ยน้องแจนคนเนี้ยเป็นคนทำโดนัทใช้คนงานกี่คนคะสองคนหนูทอดคนหนึ่งทำใช่ค่ะใช้คน
สองคนเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
น้ำ
คนหนึ่งตีคนหนึ่งทอด
ไฟใช้ไฟ
ไฟกลางค่ะพี่
เราอยู่กับแฟนสองคน
ไฟกลาง
ใช่ค่ะ
ก็เปิดร้านได้เลย
สองคนเปิดร้านได้เลย
ใช่สองคนเปิดร้านได้เลย
อันนี้ก็ถือว่ายังแรงไปนะ
แก๊สนี่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อนี้
นี่มา โอเค มากิ้งไหมอยากทำไหม
โอ้มันแรงอะไรมันปรับ
แม่ห้องน้ำได้ค่ะล้างมือเลย
แรงมาดูสิเนี่ย